ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @mm44 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
สวัสดีครับลุงจ่ม433มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วนะครับพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ SIMM44 ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องจริงช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนเรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเรานะครับลิเวอร์เพลทสุดยอดครับชนะไป1-4ครับคู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับส่วนสกอร์ต่ำ 2.25 ดันยิงกันเยอะนะครับใต้ส่วนคู่ต่อมาครับยูเนียนเดซันตาเฟ่ครับเสมอไป1-1นะครับให้รองไปนะครับคู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับส่วนสกอร์ต่ำเจ้าแล้วก็คู่สุดท้ายครับซานโลเรนโซครับเสมอ0-0เต็งตายนะครับส่วนสกอร์ต่ำ 1.75 กินทำให้ผลประกอบการของเมื่อคืนครับอยู่ที่บวก 2,000 บาทแล้วก็ผลประกอบการรวมอยู่ที่บวก 2,000 บาทเช่นกันครับ คืนนี้ครับคือวันอังคารคู่หลักข้ามไปที่อาร์เจนตินาอีกครั้งนะครับส่วนที่อิตาลีครับมีเกมเพลย์ออฟเล็กๆหาทีมเลื่อนชั้นไปสู่เซเรียบีนะครับซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล 168-hd.com ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล 168-hd.com กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบเพราะวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันอังคารนะครับที่ 13 มิถุนายนคู่แรกไปกันที่อาร์เจนตินาครับเป็นการเจอกันระหว่างโคลอนจะเปิดบ้านเจอกับเอสตูดิเอนเตสนะครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 4ภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านโคลอนก่อนโคลอนครับ19นัดชนะ3เสมอ11แพ้5ยิงได้17เสีย20มีอยู่20แต้มอันดับที่22นะครับจาก28ทีม ส่วนเอสตูดิเอนเตสครับ19นัดชนะ10เสมอ5แพ้4ยิงได้25เสีย16มีอยู่35แต้มอันดับที่4ในตารางครับ นัดล่าสุดของโคลอนนะครับก็บุกไปเสมอกับซานโลเรนโซ0-0 10เกมล่าสุดของโคลอนชนะ3เสมอ5แพ้2ชนะออส 60% สกอร์สูงมี3จาก10เกมส่วนทีมเยือนครับเอสตูดิเอนเตสเกมล่าสุดเปิดบ้านนะครับเสมอกับบรากันติโนในบอลถ้วยของอเมริกาใต้ครับเสมอกัน1-1 10เกมหลังสุดชนะ6เสมอ4ไม่แพ้เลยนะครับชนะออส 70% สกอร์สูงครับมี3จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของเอสตูดิเอนเตสโคลอนบุกมาชนะได้2-4นะครับส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของโคลอนเสมอกัน 2-2 ครับ10ครั้งหลังสุดที่เจอกันโคลอนชนะ4ครับเอสตูชนะไป2แล้วก็เสมอกัน4ครั้ง10ครั้งหลังสุดเป็นโคลอนทำได้ดีกว่านะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับโคลอนไม่มีผู้เล่นเจ็บนะครับแต่มีผู้เล่นแบน1คนนะครับเป็นสเตฟานโนโมเลล่านะครับส่วนเอสตูดิเอนเตสเนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับนัดต่อไปของทั้งคู่โคลอนจะได้พัก4วันก่อนที่จะไปเยือนโรซาริโอเซนทรัลทีมอันดับที่5ครับส่วนเอสตูดิเอนเตสได้พัก4วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับซานโลเรนโซอันดับที่3เกมหนักทั้งคู่เลยนะครับ สถิติเตต้าราคากระชากใจโคลอนครับไม่แพ้ใครในบ้าน8นัดหลังสุดนะครับแล้วก็เอสตูเดียนเตสเนี่ยไม่แพ้8นัดหลังสุดในเกมเยือนครับโอ้น่าสนใจทีมหนึ่งไม่แพ้ในบ้านอีกทีมหนึ่งไม่แพ้ในเกมเยือนนะครับโคลอนครับในบ้านไม่ทำประตูแค่2จาก10นัดนะครับในเกมลีกในบ้านถือว่าเล่นใช้ได้ครับส่วนเอสตูเดียนเตสครับ เกมเยือนครั้งสุดท้ายที่เอาชนะโคลอนได้เนี่ยคือย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 นะครับ Head to Head การเจอกัน5ครั้งหลังสุดโคลอนไม่แพ้เอสตูเดียนเตสครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้เอสตูเดียนเตสครับต่อปปครับเสมอครบครึ่งจ่ายที่ 0.99 สูงต่ำครึ่งแรกไม่ใช่ครึ่งแรกสิสูงต่ำ90 นาทีนะครับกำแพงอยู่ที่2ลูกจ่ายที่ 0.95 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงที่ 0.75 จ่ายที่ 0.88 ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ไม่มีนะครับสำหรับบอลลีกอาเจน ภาพรวมของคู่นี้ครับแล้วก็วิเคราะห์เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้น เอสตูเดียนเตสครับอันดับที่4ของตารางนะครับมีแต้มเหนือโคลอนอันดับที่22อยู่15แต้มเลยนะครับเอสตูเดียนเตสเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับโดยการชนะแค่นัดเดียวจาก6เกมแรกแต่พวกเขาเนี่ยก็พัฒนาขึ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับนับจนถึงตอนนี้เอสตูเดียนเตสไม่แพ้ใครมาแล้ว16เกมรวมทุกรายการครับส่วนโคลอนครับก็เริ่มต้นได้อย่างย่ำแย่เช่นกันนะครับโดยทีมแพ้3เกมแรกนะครับแล้วก็ใช้ไร้ชัยชนะใน9เกมแรกแต่ต่างจากเอสตูเดียนเตสที่พัฒนาขึ้นครับโคลอนยุบแล้วยุบเลยนะครับพวกเขาเนี่ยเข้าสู่เกมนี้ด้วยชัยชนะเพียงแค่นัดเดียวจาก6เกมหลังสุดแถมโคลอนจนถึงตอนนี้เนี่ยยังชนะในบ้านแค่2เกมเท่านั้นครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คุณนิลุงจมขอให้ ต่อเอสตูเดียนเตสครับเสมอครบครึ่ง ทีมเยือนเอสตูเดียนเตสครับไม่แพ้ใครมา16นัดหลังสุดเป็นเครื่องพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะครับเกมนี้แม้จะมาเยือนแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเอสตูยังดูดีกว่านะครับลุงจบมองว่าเกมนี้เนี่ยเอสตูเดียนเตสไม่น่าจะถึงแพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอเสียครึ่งแต่มีโอกาสที่จะชนะมากนะครับจากฟอร์มช่วงหลังที่ค่อนข้างดี10นัดหลังสุดมีนัดที่ไม่ยิงแค่2เกมเท่านั้นเกมรุกหวังได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเอสตูมีดีพอที่จะบุกมาชนะได้นะครับเต็มที่เสมอเสียครึ่งต่อเอสตูเดียนเตสไปดีกว่านะครับ ผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่2ลูกลุงจมให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำครับต่ำ2ลูก โคลอนเนี่ยไม่ใช่ทีมฟอร์มตกแต่ก็ไม่ใช่เป็นทีมที่ยิงประตูเยอะนะครับโคลอนเนี่ยเสียประตูต่ำกว่า 1.5 ประตูเนี่ยใน5จาก7เกมหลังสุดในทุกรายการครับแล้วก็เกมเนี่ยจบที่สกอร์ต่ำ 2.5 6จาก7เกมนั้นนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านยังไงโคลอนก็ต้องมาสู้แน่นะครับส่วนเอสตูเดียนเตสครับแม้จะไม่ค่อยแพ้ในช่วงหลังแต่เกมก็ค่อนข้างจะยิงน้อยนะครับ6ใน8เกมหลังสุดจบด้วย2ประตูหรือว่าน้อยกว่านะครับเกมนี้เชื่อว่าถ้าเอสตูจะชนะก็น่าจะแค่เฉือนนะครับเน้นเป็นทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่าเอสตูเดียนเตสชนะ0-1ครับสูงครึ่งแรกกำแพงที่ 0.75 ดูจบว่าไม่น่าสนใจนะครับเลยจะเล่นให้ไปทางต่ำครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกครับ ส่วนเช่นเคยครับอีก2ทีมที่ลุงจ่มเอามาฝากนะครับไปเป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับอีกคู่นะครับคู่แรกไปกันที่อาร์เจนตินาเช่นกันครับยิมนาเซียจะเปิดบ้านเจอกับฮูลาแคนนะครับคู่นี้เตะกันเวลา 6:30 น.เตะกันเช้าของอีกวันเลยนะครับ ภาพรวมนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนยิมนาเซียอันดับที่19นะครับแข่งมาแล้ว19นัดชนะ6เสมอ4แพ้9ยิงได้16เสีย27ครับมีอยู่22แต้มส่วนฮูลาแคนครับอันดับที่25 19นัดชนะ4เสมอ9แพ้9ยิงได้15เสีย23ครับมีอยู่18แต้ม นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับยิมนาเซียก็บุกไปเสมอโกยัส0-0ในเกมบอลถ้วยของอเมริกาใต้นะครับ10เกมหลังสุดของยิมนาเซียชนะ4เสมอ3แพ้3ชนะออส 50% สกอร์สูงครับมีแค่1จาก10เกมส่วนทีมเยือนครับฮูลาแคนเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมบอลถ้วยเช่นกันนะครับเจอดานุบิโอก็บุกไปแพ้1-0นะครับ10เกมหลังสุดของฮูลาแคนครับชนะ1เสมอ4แพ้5ชนะออสแค่ 10% แล้วก็สกอร์สูงครับมี2จาก10เกม Head to Head การเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของฮูลาแคนยิมนาเซียบุกไปชนะได้0-1นะครับส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของยิมนาเซียเนี่ยก็เสมอกัน 0-0 คู่นี้10ครั้งหลังสุดที่เจอกันยิมนาเซียชนะ2ครับแล้วก็เป็นฮูลาแคนชนะไป2ที่เหลือกันอีก6ครั้งเสมอกันนะครับสถิติสูสี วิเคราะห์เกมคู่นี้กันหน่อยนะครับยิมนาเซียมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่น่าประทับใจในฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่19ของตารางคะแนนโดยมีแต้มเหนือฮูลาแคนครับที่อยู่อันดับที่25อยู่4แต้มยิมนาเซียเนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนะครับชนะเพียง6จาก19เกมที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้นะครับแต่จาก6เกมที่ชนะนั้นเป็นการชนะในบ้านถึง4เกมนะครับในบ้านน่าลุ้นอยู่ขณะที่ฮูลาแคนครับชนะเพียง1ใน10เกมเยือนที่เล่นจนถึงตอนนี้ครับการเล่นในเกมเยือนที่ค่อนข้างแย่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ฮูลาแคนคะแนนปริ่มๆอยู่แถวๆเส้นแดงนะครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ต่อยิมนาเซียครับราคาเสมอ ยิมนาเซียเนี่ยเป็นทีมที่มีศักยภาพนะครับแต่ปีนี้เนี่ยยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกถ้าเทียบกับฟอร์มในฤดูกาลก่อนนะครับก็ฟอร์มในฤดูกาลก่อนถือว่าดีมากสำหรับยิมนาเซียนะครับได้ไปเล่นบอลถ้วยของทวีปอเมริกาใต้ด้วยนะครับแต่เกมในบ้านนะครับเจอกับทีมระดับต่ำกว่าเนี่ยก็น่าจะยังจะพอลุ้นได้นะครับยิมนาเซียเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีบวกกับพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ดีในเกมรับนะครับยิมนาเซียเสียเพียงแค่2ประตูตลอด7เกมหลังสุดนะครับส่วนฮูลาแคนครับกำลังประสบปัญหาในการทำประตูโดยเฉพาะเกมเยือนครับที่ไม่ชนะ7เกมเยือนหลังสุดในทุกรายการนะครับแต่ยังยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวอีกต่างหากนะครับดังนั้นเนี่ยวัดใจไปที่เจ้าบ้านครับยิมนาเซียครับไปยิมนาเซียดีกว่าเต็มที่น่าจะแค่เสมอแบ่งแต้มนะครับก็คืนตังไปสำหรับเจ้านะครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่2ลูกลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำครับต่ำ2ลูกอย่างที่บอกไปนะครับว่ายิมนาเซียเนี่ยเสียเพียง2ประตูจาก7เกมหลังสุดในทุกรายการครับและเกมทั้งหมดเนี่ยจบลงด้วยสกอร์ต่ำนะครับ 2.5 ประตูนะครับส่วนฮูลาแคนเนี่ยแห้งแล้งประตูอย่างที่บอกไปตะกี้ครับแถม7เกมหลังสุดเนี่ยก็จบด้วยสกอร์ต่ำ2ประตูหรือน้อยกว่านั้นเช่นกันครับดูไปแล้วเนี่ยทรงนี้น่าจะออกทางสกอร์ต่ำอีก1คู่ครับสกอร์ที่คาดคิดว่ายิมนาเซียชนะก็แค่เฉือนครับ 1-0 ส่วนสูงครึ่งแรกครับกำแพงที่ 0.75 ลุงจ่มว่าไม่น่าสนถ้าเกิดจะเล่นไปทางสกอร์ต่ำนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกครับ ส่วนอีกคู่ที่เอามาฝากครับไปกันที่อิตาลีครับเกมเซเรซีนะครับรอบเพลย์ออฟหาทีมขึ้นชั้นเซเรบีครับเป็นการเจอกันระหว่างฟอตจาครับจะเปิดบ้านเจอกับเลชโก้ครับคู่นี้เตะกันเวลา 2:30 ภาพรวมนะครับฟอตจาจากเซเรซีโซนซีครับ38 นัดชนะ 18 เสมอ 7 แพ้ 13 ยิงได้ 60 เสีย 44 ครับมีอยู่ 61 แต้มจบที่อันดับที่ 4 นะครับในเซเรซีโซนซีส่วนตัวแทนจากเซเรซีโซน A ครับเลสโก้ครับ38 นัดชนะ 17 เสมอ 11 แพ้ 10 ยิงได้ 45 เสีย 40 ครับมีอยู่ 62 แต้มจบอันดับที่ 3 ครับนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับฟอตจาบุกไปเสมอนะครับกับปาสคาร่า1-1 ทำให้ต้องลากยาวไปถึงยิงจุดโทษนะครับแล้วก็ชนะจุดโทษเข้ามาได้ 10 เกมล่าสุดของฟอตจาชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ชนะออสอยู่ที่ 70% แล้วก็สกอร์สูงครับมี 7 จาก 10 เกมส่วนทีมเยือนครับเลสโก้เกมล่าสุดบุกไปชนะเซเซน่า0-1 นะครับทำให้ต้องยิงจุดโทษเช่นกันนะครับแล้วก็เลสโก้ชนะมาได้ครับ10 เกมหลังสุดนะครับของเลสโก้ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ชนะออสอยู่ที่ 40% แล้วก็สกอร์สูงครับมี 5 จาก 10 เกม Head to Head การเจอกันครับการเจอกันครั้งหลังสุดเป็นการเจอกันที่บ้านของเลสโก้ครับก็เลสโก้ชนะฟอตจาไป 2-1 ส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของฟอตจาก็จบที่สกอร์เดียวกันครับฟอตจาชนะไป2-1คู่นี้เคยเจอกันมา2ครั้งก็ต่างชนะกับแพ้คนละครั้งครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับฟอตจาจะต้องสร้างความได้เปรียบในบ้านให้ได้มากที่สุดในเกมเลกแรกของเซเรซีนะครับรอบเพลย์ออฟนัดชิงกับเลสโก้ชิงตั๋วใบสุดท้ายเพื่อจะไปเล่นในเซเรบีนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่าเป็นม้ามืดทั้งคู่แล้วก็ต่างชนะจุดโทษมาในรอบรองชนะเลิศมาเหมือนกันด้วยนะครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ดอกจันต่อฟอตจาครับครึ่งลูกดูจากผลงานของทั้งสองนะครับในช่วงเพลย์ออฟฟอตจาดูเหมือนจะอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่านะครับแล้วก็ตามราคาที่ต่อเลยนะครับครึ่งลูกฟอตจาเนี่ยไม่แพ้ในเกมเพลย์ออฟ5เกมก่อนหน้านี้ครับชนะ3เสมอ2ขณะที่เลโก้นะครับดูพึ่งโชคมากกว่าเลโก้เนี่ยเก็บชัยชนะได้แค่เพียง2จาก8เกมหลังสุดครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้2ครั้งจาก7เกมหลังสุดด้วยยิ่งเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเกมที่ต้องแบกรับ เอาแนวรับง่อยๆเนี่ยมาเยือนฟอตจาที่สถิติในบ้านค่อนข้างดีนะครับชนะ17จาก26เกมที่เล่นในบ้านครับแล้วก็ยิงชนะห่างถึง2ลูกขึ้นไปนะครับ4จาก5เกมหลังสุดสำหรับฟอตจาครับดูแล้วในเกมเลกแรกนี้ชัยชนะน่าจะตกเป็นของฟอตจาครับสูงต่ำ90นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.5 ลุงจ่มให้ไปที่ ต่ำนะครับ 2.5 ด้วยศักยภาพของทีมนะครับแล้วก็ฟอร์มหลังที่ดูแล้วจะเหลื่อมๆนะครับนัดนี้เชื่อว่าฟอตจาน่าจะยิงได้นะครับถึงแม้ว่าเกมน่าจะอึดอัดก็ตามเพราะเลโก้เนี่ยที่มองดูศักยภาพแล้วก็ฟอร์มหลังของทีมนะครับที่เป็นรองกว่าเนี่ยน่าจะมาเน้นแผนรับแล้วก็สวนกลับถ้านัดนี้เนี่ยเลโก้ไม่ยิงครับเท่ากับว่าฟอตจาต้องยิงถึง3ลูกเพื่อปีนกำแพงสูงครับซึ่งดูแล้วถ้าเลโก้เนี่ยเน้นยันเหนียวๆดูแล้วฟอตจาชนะนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะทะลุไปสกอร์ต่ำดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้สกอร์ที่คาดคิดว่าฟอตจาชนะได้ครับ1-0แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงไม่เปิดให้เล่นนะครับคู่นี้ส่วนตัวครับให้ดอกจันนะครับต่อฟอตจาครึ่งลูก สรุปทั้ง 3 ทีมที่ลุงจ่ม433 ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ Line SIMM44 ใจดีให้ฟรีทั้ง 3 ตัวครับคู่แรกคู่หลักของเราให้ต่อเอสตูเดียนเตสครับ ปปเสมอครบครึ่งครับแล้วก็เน้นที่ดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกส่วนคู่ต่อมาครับให้ต่อยิมนาเซียราคาเสมอครับดอกจันสกอร์ต่ำ2ลูกแล้วก็คู่สุดท้ายครับให้ต่อฟอตจาครับครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.5 ครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาไลน์ SIMM44 จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับทุกบ่าย 2มาเจอกันฝากกดติดตามด้วยครับขอให้ทุกท่านโชคดีใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆบวกๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ